สวัสดีจาก Osaka ค่ะ คลิปวันนี้มาตามสัญญานะคะ กับการพา Update ของใหม่นะคะ ในปี 2025 ตอนนี้ผมอยู่ที่ Osaka นะทุกคนหนาวมากหิมะตกด้วยเบาๆนะคะ ก็เป็นหิมะเปียกๆ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ ร้านนี้ก็คือมัตสึคิโยเดี๋ยวจะพาไปหลายๆร้านแล้วกันนะคะ มา Update กันว่าในต้นปีนี้นะคะ มีอะไรที่น่าช็อปกันบ้างค่ะ บูธใหญ่มากนะคะอันนี้ Skin Aqua ค่ะทุกคนเขาออกกันแดดมาใหม่ จริงๆเขามีแบบหลากหลายสีนะคะ แต่เดิมก็คือต้องใช้ครบทุกสีแล้วแหละ แต่ว่าสีที่เขาออกมาใหม่นะคะ ก็คือสีนี้นะคะจะเป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะทุกคนจะเป็นรุ่นที่ทำให้ผิวของเรา tone up แบบว่าสุดๆเลย ผสมไฮยาลูรอน วิตามินซีนะคะ เป็นรุ่น super waterproof แต่ว่าล้างออกง่ายด้วยสบู่ค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยนะคะ คือสีนี้นะคะก็จะมีความแบบว่า tone up ใกล้ๆกับสีม่วงค่ะ สีม่วงเนี่ยคือสามารถใช้ได้ทุกวันนะมันก็จะผิวสว่างขึ้นมาประมาณนึงนะคะ แต่ว่าถ้าอยากสว่างมากกว่านั้นก็ให้เลือกสีฟ้าค่ะ
Skin Aqua เขาจะมีหลายสีให้เลือกค่ะ ก็เลือกใช้ได้เลยนะ อย่างสีเขียวเนี่ยจะลดความแดงของผิวนะคะ แล้วก็สีเบจเนี่ยจะปรับโทนสีผิวให้สม่ำเสมอ แล้วก็จะมีสีชมพูด้วยนะคะ จะทำให้ผิวอมชมพูดูสุขภาพดี
ก็แล้วแต่เลยนะคะ คือเนื้อของเขาเหมือนกันทุกคน แล้วแต่สีนะคะที่เขาใส่เข้ามา แล้วก็สูตรของเขาด้วยกลิ่นก็จะมีความแตกต่างกัน ส่วนด้านล่างอันนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นดังนะ รุ่นไฮยาลูรอนนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อ mist นี่มีแบบฉีดนะคะ เนื้อเจลก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็นเนื้อ essence แบบนี้ก็มี แล้วก็อันนี้จะเป็นสูตรใหม่ล่าสุดเลย สูตรเซรั่มมาใหม่นะคะ นี่ก็จะเป็นซีรีส์ของเขานะ อันนี้ก็คือเป็นสูตรเซรั่มซึ่งเหมาะกับคนที่แบบต้องการการบำรุงเยอะๆนะคะ เขาจะผสมไฮยาลูรอน 3 ชนิดค่ะ
บีบออกมาเนื้อของเขาเนี่ยจะคล้ายกับเซรั่มนะ เกลี่ยได้ง่ายแล้วก็ซึมลงผิวได้ไว เป็นสูตร super waterproof แล้วก็ผสมสารบำรุงผิวแน่น หลังทาผิวก็ชุ่มชื้นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยนะคะ
เดี๋ยวนี้ซื้อกลับไปแน่นอนนะคะ เพราะว่าอยากลองมานานแล้วทุกคนนี่โอ้มันใหญ่กว่าที่คิดนะ ตอนแรกคิดว่าอันเล็กๆซะอีกนะคะ อันนี้มันจะเป็นแป้งค่ะทุกคนแป้งกันแดดเพราะเนื้อมันแบบเนื้อมันละเอียดเนียนไปเลยอะ โอ้ แล้วแปรงเขานุ่มด้วยทุกคนเนี่ยอุ้ยเห็นปะเห็นฝุ่นออกมาปะ อ๋อ เฮ้ยน่าจะดีนะในการควบคุมความมันนะคะ เดี๋ยวซื้อกลับไปเป็นของฝากด้วยดีกว่า แล้วเวลาเก็บก็ง่ายก็คือแค่ดึงขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ใส่นี้ได้เลย 3,000 ประมาณ 3,500 เยนค่ะอันนี้ Make Keep มาแล้วนะคะ เขาจะวางขายแบบ Limited Edition ทุกปีนะคะ ซึ่งอันเนี้ยดีมากทุกคน ล็อกเมคอัพได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวของเราแห้งด้วย อันนี้มันจะเป็นกลิ่นแบบซากุระนะคะ เขาจะออกมา Limited ช่วงนี้แหละ ออกมาด้วยความรวดเร็วนะคะ เพราะว่าจริงๆร้านนี้ดูร้านใหญ่นะ แล้วก็มี2ชั้นด้วยเนาะ แต่ว่าจริงๆของมันไม่ได้เยอะ ก็เจอของใหม่อยู่ไม่เยอะค่ะนิดเดียวเอง เดี๋ยวเราไปดูสาขาอื่นดีกว่านะคะ ว่ามันจะมีของอัปเดตอะไรเพิ่มเติมกันบ้าง วิเซ่ค่ะ ออกแป้งมาใหม่นะคะ feel like Givenchy สุดๆนะทุกคน แต่ว่าราคาเขาก็น่ารักเนี่ยใน1ตลับก็คือจะมีทั้งหมด3สี แล้วก็ข้างๆกันนี่มันก็จะมีตัวคอนซีลเลอร์นะคะสำหรับปกปิดแพนด้าออกมาใหม่ แต่ว่ารอบนี้นะคะก็คือจะเป็นสีแดงกับเขียวนะคะ ก็ปกปิดพวกรอยแดงต่างๆ ถ้าเป็นเบอร์นี้ก็คือจะเน้นปกปิดแพนด้าเนาะ แล้วก็มีเบอร์3เบอร์4ออกมาด้วยค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบลักษณะคอนซีลเลอร์เลย มีหลากหลายสีให้เลือกนะคะ นี่ cushion ค่ะจากวันจังโยกับโปเกมอนน่ารักมากนะคะ cushion รุ่นนี้นะทุกคน ผิวสวยมากเลยอะเมื่อกี้เนี่ยลองทาไปทุกคนจับได้ไหมว่าทาตรงไหน คือมัน cover ได้ดีนะ ปกปิดรูขุมขนได้ดีแต่แบบผิวยังมีความ glow สวยอะอันเนี้ยนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่เน้น cover นะคะ คือเขาจะมี2รุ่นเนาะ สีชมพูคือเน้น cover นะคะ ส่วนสีฟ้าคือจะเป็นแบบเบาๆ glow glow นะคะ แล้วก็จะมีตัวแป้งด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น powder นี่ข้างใน
สนอแหลก
สนอแหละข้างในเป็นแป้งสีชมพู มีของหลายอย่างเลย อันนี้อะไรอะ ลิป ของไม่ค่อยเหลือเลยอะ หมดแล้วอะ
โซเอาไม่เยอะ
อันนี้ก็ New Palette ก็หมด อันนี้จะเป็น Palette Eyeshadow นะคะ สีใหม่จาก NB นะคะ อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อดังของญี่ปุ่น ก็คือ produce โดยเขาเรียก artist นะคะ สีสวย โห สีแบบแต่นิดเดียวอะ แต่นิดเดียวคือติดมาเลยอะ แต่หมด ของไม่มีให้ซื้อแล้ว limited ด้วย อันนี้พลัมพุกุนะคะ ก็จะเอาไว้ทำ Dolly Eye ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบใหม่เบอร์ใหม่นะคะ N01 ต้องสังเกตตรงนี้นะ N01 มันจะทำให้Dolly Eye ของเราธรรมชาติมากขึ้นค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเดิมนะคะ ก็สีของเขาจะบางขึ้น แล้วก็ดูธรรมชาติมากขึ้นค่ะ อุ๊ย ทุกคน อันนี้นะคะ Lip Monster เขามีปลอกแบบว่า limited เฉพาะ Osaka ด้วยค่ะ นี่ ขายเป็นเซต นี่ค่ะ 2,800 เยน ก็รวมภาษีแล้วก็ 3,080 เยน มันจะสวยไหมเนี่ย สวยเหมือนอะไร สวยเหมือนช็อกโกบีหรือสวยเหมือนชินจัง อันนี้จะเป็นกลิ่นมัทฉะนะคะ ของ Clear Beauty อันนี้ก็ทำให้แบบผิวชุ่มชื้น ไม่มีเอทานอล ไม่มีแบบน้ำมัน ไม่มีซิลิโคน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บำรุงผิวราคาโอเค ประมาณ 158 เยนนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกลิ่น herb ลายชินจังค่ะ อันนี้เอตูเซ่นะคะ เขาจะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขา ก็คือจะมีแบบ press นะคะ คือแป้งอัดแข็งอยู่ในตลับเนาะกับ loose powder นะคะ คือรุ่นใหม่ของเขาอ่ะจะเน้นปกปิดรูขุมขนค่ะ คือเบลอให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนมากขึ้นนะ พวกรอยแดงอะไรต่างๆ ก็จะจางนะคะ แบบประมาณนี้ ตัวแป้งของเขาอ่ะเบามาก มันเหมือนมันมี pearl เบาๆนะ อ๋อแต่ว่าทาไปปุ๊บเรียบเนียนเลย เนื้อนุ่มด้วยค่ะ อันนี้ดีนะ เนื้อดีเลยอะ อันนี้เพิ่งเคยเห็นน่ะ จะเป็นตัว limited edition ด้วยนะคะ จะเป็นคอนซีลเลอร์จาก Ally นะคะ Ally เขาเป็นแบรนด์กันแดดดังนะคะ อันนี้ก็ SPF 50บวก PA 4บวกเลยนะคะ จะเป็น lasting concealer UV ก็คือติดทนยาวนานนะคะ แล้วก็เนี่ยกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูเนื้อกัน ของเขาน่าจะเป็น 2 หัวแบบนี้ ฝั่งหนึ่งสีเบจฝั่งหนึ่งสีส้มนะคะ ตัวเดียวเลย อันนี้จากวิเซ่ค่ะ จะเป็น Glitter Eye Liquid นะคะ มีทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะคะ โอ้ นี่ วิงจริง เซซานค่ะ ออก Glow Skin Base มาใหม่ อันนี้จะเป็นสีลาเวนเดอร์นะคะ จะเป็นม่วงแบบม่วงแบบบางๆแบบนี้ ปรับโทนผิวของเราให้สว่างมากขึ้น เขาจะออกมาพร้อมกับตัวนี่ Eye Make Base อันใหม่นะคะ ก็คือจะเป็นตัว Eye Base เนี่ยแหละ ปรับเปลือกตาของเราให้มันแบบสว่างมากขึ้น มันจะม่วงบางๆแบบนี้ค่ะ ก็คือใครที่มีเปลือกตาที่ดำคล้ำอะใช้ตัวนี้ได้เลย น้ำตาเทียมต่างๆ ยาหยอดตาต่างๆ เยอะมากค่ะทุกคน ปกติตัวที่ต้องใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นามิดะโลโต้ชอบมากเพราะว่าไม่ใส่สารกันเสียนะ ตอนนั้นแนะนำไปแล้วนะคะ ตัวนี้ใช้ดีจริงๆนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวข้างๆก็ได้ซอฟซันเทียก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าพักหลังจะชอบนามิดะโรโต้นะคะ เพราะว่าอายุของเขานานกว่านะคะ แล้วก็ราคาดีด้วย มีอีกหนึ่งตัวนะคะ เห็นในโซเชียลนั่นก็คือชิ้นนี้เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เมเมนะคะ ตัวนี้ เขาจะเป็น Moisture Tear Serum มันจะเป็นเซรั่มบำรุงตาทำให้ตาของเราชุ่มชื้นค่ะทุกคน จริงๆมันก็คือน้ำตาเทียมอย่างหนึ่งอะแหละ แต่ว่ามันจะทำให้ชุ่มชื้นกว่าน้ำตาเทียมโดยปกตินะคะ มันจะมีแบบสารเคลือบนะคะ ตัวนี้ กันแดดรุ่น Limited Edition ค่ะทุกคน นี่ซากุระนะคะ จะเป็นกลิ่นซากุระด้วยจาก Excel นะคะ เขาจะมี 2 กลิ่นให้เลือกด้วยกันนะ ก็คือจะเป็นซากุระกับเบอร์กามอตนะคะ ก็คือซากุระกับมะกรูดกับซากุระแล้วก็คาโมไมล์ รู้สึกว่ากลิ่นนี้นะคะ มาแรง หอมมากทุกคน น่าจะเป็นกันแดดที่แบบทาแล้วหยุดดมไม่ได้ หอมจริงๆ แนะนำค่ะคาริเต้นะคะอันนี้เขาจะเป็นค่ายของเครือโคเซ่แต่ว่าเป็นเวชสำอางนะทุกคน ตัวที่เขาดังก็คือตัวสเปรย์อะถ้าใครที่แบบชอบคิวเรลนะคะ ก็นี่คาเต้แต่ว่าส่วนผสมของเขาก็จะแตกต่างกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบเฮปารินนะคะ ก็ช่วยเรื่องแบบว่าทำให้ผิวของเราแข็งแรงมากขึ้น ฉีดได้ทั้งหน้าทั้งตัวเหมือนกันเลย ละอองก็จะแบบละเอียดละเอียดแบบนี้นะคะ ก็ไม่แพ้กับ Curel ค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งคู่เลย
ทุกคนอันนี้มันดีมากเลยนะต้องชอบแล้วก็แนะนำไปแล้วนะคะ อันนี้คือโตะนะคะ คือทำให้ผมเรานุ่มนะคะ แล้วก็เรียงเส้นได้สวย ใครที่แบบมีปัญหาผมฟูนะคะ ลองดู อันนี้เพิ่งออกมาช่วงประมาณปีที่แล้วนะคะ
เมลาโนซีซีก็ยังคงขายดีต่อเนื่องนะคะ แน่นอนตัวนี้คนไทยชอบมากนะคะ ก็คือโฟมล้างหน้านะ แล้วก็ส่วนโลชั่นหรือว่าน้ำตบนะคะ เขาก็จะมีหลากหลายสูตรนะคะ หลักๆตอนนี้ที่เขาขายดีก็คือจะเป็น 2 สูตรนี้
สังเกตง่ายๆนะคะ ฉลากสีน้ำเงินอันนี้นะคะ จะเป็นสูตร Rich ส่วนสีเหลืองอันนี้จะเป็นสูตร Original ทั้งคู่นะคะ ก็คือช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็กระชับรูขุมขน
นี่ถ้ามองผ่านๆนี่เบอร์นี่หยิบผิดได้เลยนะ Original Melano CC นะคะ ตัวที่ขายดีที่สุด มีแบรนด์อะไรมาอยู่ข้างๆเนี่ยงงมากเลย feel like มาก
อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่เลยเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ ก็คือจะเป็นแบบเนื้อครีมที่พอทาไปแล้วเนี่ยมันก็จะเรียบลื่น แล้วก็เป็นสูตร non chemical ด้วยนะคะตัวนี้โอ้นี่เขาเขียนบอกว่าอันเนี้ยวางขายก่อนใครด้วยค่ะ เพราะว่าจะวางขายจริงๆต้นเดือนมีนานะคะ
รุ่นเนี้ยเนื้อน่าสนใจมาก คือเนื้อของเขาจะเป็นแบบคล้ายๆซูเฟล่อะค่ะ พอเรานวดไปที่ผิวอะมันก็จะแตกตัวเป็นน้ำแล้วก็ซึมเข้าผิว feeling good มากๆ ชิ้นนี้ยังไม่เปิดราคานะคะ เพราะว่ากำลังจะวางขายเร็วๆนี้ เดินเข้าร้านขายยาญี่ปุ่นช่วงนี้มีแต่กันแดดเพียบเลยนะคะ ยังไม่หมดค่ะนี่ของโคเซเซกิเซ UV นะคะ เขาไป collab กับ One Piece มีหลายรุ่นเลยค่ะ
Biore รุ่นนี้นะคะ ตัว Tone Up UV สีลาเวนเดอร์อันนี้บังชอบมากทุกคน คือทาแล้วแบบผิวมันใสอะผิวดูแบบกระจ่างมากขึ้นนะคะ นี่ต้องเป็นสูตรนี้เลย ขจัดสิวเสี้ยนนะทุกคนทำความสะอาดรูขุมขนนะคะ บริเวณจมูก อันนี้จากซูรุรินะคะ อันนี้เขาก็แบรนด์ดังเรื่องนี้อยู่แล้วนะ แต่ว่าในรุ่นนี้นะคะ หัวของเขานี่จะเป็นแบบซิลิโคนแล้วก็เป็นปุ่มๆ เพื่อให้แบบเราสามารถถูบริเวณจมูกของเราได้เลย เคอานาพาเตะค่ะทุกคน อันนี้เขาออกมาใหม่นะคะ base ขายดีมาก เหลืออันสุดท้ายอะทุกคน อันนี้นะคะจะช่วยเบลอรูขุมขนของเรานะคะ ส่วนข้างๆกันนะคะ นี่ก็จะเป็น cushion เหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยเบลอรูขุมขนของเรานะคะ แบรนด์นี้เขาเน้นเรื่องรูขุมขนแล้วก็เรื่องการปกปิดค่ะมาสคาร่า Kiss Me นะคะ เขาดังหลายรุ่นเนาะ แต่ตอนนี้เขาแถมกิฟต์ค่ะทุกคน คือไม่ได้ออกสูตรใหม่ แต่แถมกิฟต์เพิ่มความอยากได้เข้าไปอีกนะคะ ตุนอีกก็ได้
Quality First ค่ะทุกคนนี่เขาออกตัวมาร์คใต้ตามาแล้วนะคะ ตัวนี้จะผสมวิตามินซีกับเรตินอล
รุ่นนี้นะคะจะเป็น hand cream ค่ะทุกคนก็คือลดริ้วรอยแล้วก็ปรับให้มือของเราสว่างด้วย คือถ้าเป็นสีเนี้ยก็คือจะเรียบลื่นไปเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือจะแบบหนึบนิดนึงแต่ว่าความชุ่มชื้นสูง ส่วนอันนี้จะเป็นรุ่น Tone Up ค่ะ ส่วนอันนี้ The Retinol Time นะคะ เป็น hand cream ผสม Retinol ค่ะ คือตอนนี้น่าจะกำลังมาแหละ พวก Wrinkle Hand Cream ต่างๆนะคะ นี่อันนี้ก็มี Retinol Time แน่นอนผสม Retinol อยู่แล้ว เป็น Lip Essence นะคะ มี2สี สีนี้กับสีนี้ก็คือจะเป็น Plumper จะมีความแบบว่ายิบๆนิดนึง แล้วก็ทำให้ปากอิ่มฟูมากยิ่งขึ้น ส่วนอันนี้จะเป็นรุ่นที่เน้นความชุ่มชื้นเลยค่ะ แล้วก็ลดพวกร่องปากต่างๆ ทีรือทีรือค่ะกับ cushion ใหม่นะคะ นี่มีทั้งหมด 6 เฉดสีนะคะ ตลับสีส้มจะเป็นรุ่น AI Filter Cushion มีความเนียนปกปิดระดับดีนะคะ แล้วก็มันไม่แบบเยิ้มมากจนเกินไป อันนี้รุ่นใหม่นะคะ จริงๆมันมีความใกล้ๆกับสีแดงเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะแบบออกแนว semi matte มากกว่านิดนึงอะ ที่เขียนคิ้วใหม่จาก Canmake ค่ะ feel like ชูเอมูระสมัยก่อนที่เราต้องแบบเหลาให้มันได้แบบเนี้ย แต่อันนี้เขามาในแท่งเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขียนไปเขียนมาแล้วมันจะทู่ไหมอะ ขายดีเหมือนกันนะเบอร์2เนี่ยหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เหลือแต่เบอร์1อันนี้นะคะ สีใหม่ค่ะทุกคนเป็นเนื้อสีแบบ matte นะคะ วางขายก่อนใครด้วย เขาจะออกเบอร์ใหม่มานะคะ จะเป็น 09 นะคะ อันนี้เป็นมาสคาร่ารุ่นใหม่นะคะ Volume Look ก็คือจะเน้นหนามากขึ้นทุกคน คือรุ่นเดิมอ่ะมันก็จะเป็นยาวแล้วก็บางนะคะ ส่วนรุ่นใหม่หนาขึ้นนะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลย ส่วนตัวลองแล้วซื้อแล้ว ชอบแบบหนาค่ะทุกคนดีมาก เซซานค่ะทุกคน blush อันใหม่ สีสันน่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ย สีสวยมากนะคะ มีสีนี้แล้วก็มีสีนี้ เขาให้ blend เข้าหากันนะ มี2สีก็คือเบอร์1แล้วก็เบอร์2นะคะ เมื่อกี้ลองปัดดู มันบางๆใสๆ อันนี้จะเป็นเบอร์2เห็นปะ แล้วก็อันนี้เป็นเบอร์1นะคะ อันนี้ดีอัพนะคะ จะเป็นมาสคาร่าตัว Hyper Lift นะคะทุกคน เนื้อเขาจะแบบมีความหนืดๆแบบนี้นะคะ ทำให้มันแบบ เขาเรียกอะไร curl มันจะ keep ได้นานอะความงอนอะไรเงี้ยจะ keep ได้นาน แล้วก็ความยาวก็คือจะยาวด้วยนะคะ นี่รางวัลการันตีนะคะของปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้เขาออกสีใหม่มานะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ cushion จาก Missha นะคะ คือในเกาหลีไม่รู้ว่ายังดังอยู่ไหม แต่ว่าที่ญี่ปุ่นยังดังอยู่นะ อันนี้เขาออกลาย Limited Edition ทามากอจิจะมีเฉพาะที่มัตสึโมโตะแล้วก็โคโคคาราไฟนะคะ Base ออกใหม่จาก Integrate ค่ะ รอบนี้ผสมไฮยาแล้วก็ซิก้าด้วยนะคะ ชื่อรุ่นว่าพุรุซึยะ Base นะคะ ตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่เลยจะช่วยเรื่องรูขุมขนนะคะ ปกปิดรูขุมขนของเรา แล้วก็ผสมกันแดด SPF 50 PA 3บวกด้วย ฉันว่าเคสนี่คือขยันเบอร์ต้นๆของญี่ปุ่นแล้วนะในการออกเครื่องสำอางใหม่เนี่ย ดูป้าย new ดิคะ เยอะมากนะ เขาออกเยอะมากไม่ว่าจะเป็น new color new item นะคะ Eye shadow มาใหม่ค่ะ สีเยอะมาก นี่ของออกใหม่แล้วก็ limited นะคะจาก Nake นะคะทุกคน อันนี้จะเป็น brow mascara คือเป็นมาสคาร่าเอาไว้แบบเหมือนกลบสีคิ้วอะทุกคน เออไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ยังไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงนะคะ แต่ว่าเขามีออกมาแล้วก็เป็น limited edition ด้วย แบบนี้ค่ะ ตอนนี้ญี่ปุ่นน่าจะฮิตคอนซีลเลอร์นะคะ ที่ใช้กับคิ้วอะทุกคน คือเหมือนกับว่ามันทำให้แบบเหมือนเขาเรียกวาดคิ้วสีๆได้ง่ายมากขึ้นอะอันนี้ค่ะคือมันลบไปเลย Kiss นะคะเขาออก base มาใหม่ค่ะทุกคน ตัวนี้มันจะเป็นแบบสีบางๆนะคะ อันนี้ที่บ้างลองทายังไม่ได้เกลี่ยนะ อันนี้จะเป็นสีม่วงค่ะ มันม่วงบางๆอ่ะ แล้วก็เน้นเรื่องความชุ่มชื้นนะคะ จะทำให้ผิวหน้าของเราฉ่ำนะคะ แล้วก็นี่ส่วนผสมบำรุงผิว 86%เขาจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน ตัวนี้จะเป็น beige lilac นะคะ ก็คือทำให้ผิวของเราสว่างมากขึ้น แล้วก็จะมี beige coral นะคะ ส่วนเบอร์ 3 นะคะ อันนี้จะเป็น beige blue นะคะ ก็คือลบพวกความแดงนะคะ หรือว่ารอยด่างดำต่างๆเนี้ยดีมากเลยนะคะ จริงๆ original ของเขาอะจะเป็นสีดำอันนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้สีม่วงอันนี้ค่ะ ทุกคนจะเป็นสี limited นะคะ เพิ่งออกมาไม่นานนะคะ ใครที่อยากได้ฟองน้ำแบบเนื้อดีนะคะ แล้วก็เนียนมากๆ แนะนำอันนี้เลยค่ะ ต้อนรับซากุระค่ะ นี่เขาจัดบูธแบบว่ารวมของที่เป็นกลิ่นซากุระต่างๆนะคะ รวมแบรนด์เพียบเลย โยรุอันนี้หอมมากนะทุกคน เป็นแบบซากุระไนท์เฮ้ยซอฟติโมนะคะ อันนี้แพ็กเกจซากุระค่ะทุกคน อันนี้ limited edition นะคะ แล้วก็มีเฉพาะช่วงนี้ด้วยค่ะ มันจะมีกลิ่นนะ ตัวนี้จะเป็นแบบ Night Sakura เหมือนกัน ก็คือมันจะกลิ่นแบบผ่อนคลายนะคะ อันนี้ค่ะจากเซกิเซนะคะ Clear Wellness ยังไม่เห็นในไทยนะทุกคน ตัวนี้นะคะมันจะเป็น mist นะคะ คือฉีดแล้วก็จะบล็อกตัวคาฟุงโชนะคะ ก็คือแบบไอ้พวกละอองเกสรที่มันจะทำให้เราอะคันๆหน้าแล้วก็เป็นสิวนะคะ ที่ไทยอะไม่จำเป็นหรอกแต่ว่าใครมาญี่ปุ่นอะฉีดไว้ก็ดีค่ะ Orbis กับ Hair Mask ค่ะทุกคนนี่ เออ ตัว Milk ของเขาฮิตระเบิดระเบ้อนะคะ ตอนนี้มี Hair Mask เรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะเหมาะกับคนที่แบบแพ้ง่ายมากๆอะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีกลิ่นหอมเลย ซึ่งส่วนตัวบางนะบางไม่ค่อยชอบ เพราะว่าบางชอบอะไรหอมๆนะคะ อันนี้ก็คือแบบอ่อนโยนมากๆ ใครแบบใช้อะไรก็แพ้เป็นสิวที่หลังนะคะ มาลองยี่ห้อนี้ค่ะ งานผมมันไม่ค่อยมีอะไรออกใหม่เท่าไหร่อะทุกคนยังเป็นแบบเหมือนของเดิมๆอยู่นะคะ แล้วก็ของที่ฮิตนะคะวิมีแอลลี่ออกอะไรใหม่อะ UV Hair Color Lock Balm นะคะ เฮ้ย น่าสนใจ อันนี้เป็น balm นะคะ ซึ่งเขาจะช่วยในการปกป้องเส้นผมของเรา ไม่ให้สี fade ไว ใครที่ทำสีผมน่าจะชอบ อันนี้เขาบอกว่าใช้กับเส้นผมกับตัวได้นะคะ นี่ Hair Color Lasting Styling Balm น่าสนใจเนาะ ซื้อไปลองดีกว่า ทุกคนแชมพูจากไนอารุ่นนี้ยังไม่เห็นในไทยนะ มันน่ารักมาก ขี้เกียจแบกอะแต่ว่าแบบมันเห็นแล้วมันน่าใช้มาก มันดูสดใสนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลย อันนี้นะคะจะเป็น Hair Oil ค่ะทุกคน อันนี้สามารถแบกกลับได้ ว่าจะซื้อ Hair Oil ซะหน่อย หมดอะทุกคนขายดีมากนะคะ ตัวนี้ก็คือช่วย keep เรื่องสีผมเหมือนกันนะคะ แล้วก็กันความร้อนด้วย แล้วก็จะช่วยแบบว่าจัดทรงให้มันแบบอยู่ทนนานนะคะ ฮักคุค่ะ ออกมาใหม่ค่ะ อันนี้จะเป็นเซรั่มถ้าเน้นเรื่องผิวขาวสว่างนะคะทุกคน ต้องฮักคุเลยเพิ่งออกมาเมื่อวันที่ 21 กุมภาที่ผ่านมาเอง แปรงจากโรซี่โรซ่าค่ะออกมาใหม่ อันนี้เป็นแปรง Liquid Cream นะคะ แล้วก็อันนี้อันเล็กนะคะ จะเป็นแปรง powder ค่ะทุกคน นี่มันจะเป็นหัวตัดแบบนี้ เขาบอกว่ามันทำให้แบบเกลี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ nose shading ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อันนี้ใช้ได้หลากหลายแบบเลยทุกคน นี่ แล้วก็อันนี้ค่ะ แปรงปัดแป้งอุ้ยนุ่มมาก นุ่มมากเลยอ่ะ อันนี้เท่าไหร่เนี่ยโรซี่โรซ่าการันตีเรื่องความไม่แพงอยู่แล้วนะคะทุกคนนี่ 1,210 เยนเท่านั้นเอง นุ่มจริงๆ อันนี้เป็นขนสังเคราะห์นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแปรง foundation นะคะ ใช้ได้ทั้งแบบ powder ก็ได้ liquid ก็ได้เหมือนกัน เดกอเต้ค่ะทุกคนเขาเพิ่งออกอาหารเสริมมาใหม่นะคะ จะทำให้แบบผิวของเราเนี่ยทนต่อแดดมากยิ่งขึ้น แป้งจากคาเนโบค่ะทุกคนที่ไทยโซเอาแต่ที่นี่สต็อกเพียบ เซ็งค่ะกับ oil ตัวใหม่ค่ะเพิ่งวางสดๆร้อนๆเลยทุกคนรุ่นนี้นะคะ จะลบเครื่องสำอางออกได้อย่างหมดจด แล้วก็ช่วยทำให้ผิวของเรานุ่มชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นด้วย คือเขาบอกว่าผิวเนี่ยจะแบบลื่นๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วยดึงเอาสิ่งสกปรกที่มันอุดตันตามรูขุมขนเนี่ยออกมาได้ด้วยค่ะ ส่วนด้านล่างทุกคน <laughs> ขายดีมากบอกแล้วว่ามันหมดจริงๆนะ หมดทุกช็อปเลยนะคะ ตัว Perfect Whip Premium นะคะ ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุด Body Milk นะคะจาก Funkel ค่ะทุกคน อันนี้เหลืออันสุดท้ายด้วย เป็นลาย Limited Edition นะคะ น่ารักมาก ๆ เลย Cinnamon Roll นะคะ นี่ ขวดของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ชิ้นนี้นี่ได้รางวัลด้วยนะ นี่ เป็นอันดับที่ 3 นะคะของปี 2013 แต่ว่าอันนี้จะเป็นลาย Limited นะคะ ซึ่งออกมาใหม่แล้วก็มีเฉพาะช่วงนี้ด้วยค่ะ จะช่วยเรื่องของผิวขาว ความชุ่มชื้น แล้วก็เรื่องลดริ้วรอยตามร่างกายของเราด้วย เป็นยังไงบ้างคะ พาอัปเดตหลากหลายสินค้าหลากหลายไอเทมที่แบบเพิ่งออกมาใหม่ในช่วงนี้นะคะ หวังว่าทุกคนถูกใจกันค่ะยังไงก็มาโตเกียวก็happy shopping นะคะช็อปกันได้สนุกๆเลย แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย แล้วเจอกับแป้งใหม่ได้ในคลิปหน้า เดี๋ยวช่วงซัมเมอร์น่าจะของออกมาเพียบเลยค่ะ เจอกันแน่บ๊ายบาย